อยากฝากผีฝากใคร
อ่าอ่ะแนะนำตัวหน่อยจ้ะ
ครับผมนายพิมพาหมื่นฤทธิ์ครับมาจากอำเภอแก้งสนามนางครับ
โอ้ นี่วันนี้แบบว่า คุณลุงหล่อมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยจริงดูหน้าใสดูแบบว่า โอ้โหดูสุขภาพดีมาก ตอนนี้โรคของโรคหนังแข็งเราดีขึ้นแล้วถูกไหมคะ
เดี๋ยวนี้มันมันหายไปแล้วครับ
หายไปเลย
ครับผม
โอ้โห
แต่ก่อนมือผมนี่มันกระดิกไม่ได้ทั้ง
อืม
แม้แต่กินข้าวมันก็ยังปั้นไม่ได้อาบน้ำถูสบู่ก็ไม่ได้
เออแล้วทำยังไงอ่ะใช้ชีวิตยังไง
เวลาอาบน้ำสบู่มันร่วงไปก็ต้องใช้มือขวด เข้ามาแล้วก็ถูตัว
กอบขึ้นมา
ครับผม
เออใช้มือกอบขึ้นมานะคะเพราะว่ามันเรามือมันแข็งหมดเลย
ครับผม มือมันแข็งครับ แล้วมันไม่แข็งแต่มือแล้วก็เนื้อหนังแข็งหมดทั้งตัว
โอ้โหทรมานไหม
ครับผม แล้วก็พวกเข็มฉีดยามันฉีดไม่เข้าเลยผม
อ๋อใช่เพราะมันแข็งเนาะ
ครับมันแข็งเวลาไปเวลาไปฉีดยานี่
นะคะ เออ
หมอเขาบอกว่ามีอะไรดีไหมถึงฉีดไม่เข้าบอกว่าไม่มีเพราะมันเป็นหนังแข็ง
<laughs> หมอก็คิดว่าเรามีของเหรอ
ครับเขาคิดว่ามีของแต่หมอบอกว่า
เออ
ร้อยหนึ่งไม่มีแน่คนเดียวโรคนี้
อ๋อ
เขาบอกว่ามันไม่หายหรอกลุงเพราะโรคตัวนี้มันยังไงมันก็ไม่หาย
โอ้โหแล้วอย่างนี้ลุงลุงพิมพาพอเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราเราเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ละ แล้วที่เราป่วยอ่ะ
แต่ก่อนน้ำหนักของผมมัน หกสิบเดี๋ยวนี้พอช่วงป่วยเหลือสี่สิบแปด
โอ้โหแล้วระยะเวลาเท่าไหร่ที่เราป่วยนานไหม
นานครับเพราะผมเป็นสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
จนถึง
เหลือสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทีนี้ไปหาหมอเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีที่รักษา
กี่ปีน่ะ สองปี <laughs> เออสองปี
ไม่มีที่รักษาแล้วก็อย่างนั้นก็มาอยู่บ้านอยู่ไปอยู่มาก็
อืม
พอมันเป็นหนักหนักเข้า ในท้องนี่มันจะแบ่งออกเป็น ริ้วไผ่ชี้ไผ่ชี้มัน นอนอย่างนี้เราจะคำเห็นบอกว่ามัน มันไม่รับอาหารแล้ว
อืม
กินข้าวลงไปก็กินไม่ได้ แล้วก็กินอะไรก็กินได้กินน้ำไม่ได้ก็นอนรอวันตายแล้วบอก
อืมอ้าวในเมื่อเอ่อหมอเขาฉีดยาเราก็ไม่ได้
ครับ
แล้วเขารักษายังไงกับเรา
ก็เขาไม่ให้รักษาเขาบอกว่าไปรอที่บ้าน หากินยาตามคลินิก ผมไปที่ขอนแก่นก็ไปคลินิกของตำรวจเขาก็ฉีดยาโรคหนังแข็งหายผมไปฉีดอาทิตย์ละสองครั้ง
เท่าไหร่อ่ะเสียเงินเองไหม
ฉีดสองอาทิตย์ละสองครั้งอาทิตย์ละสามร้อยครับ
โอ้ทีละสามร้อย
ครับแต่มันก็ไม่หายมันก็เหมือนเดิม
เออเออ
ทีนี้ก็ มีคนแนะนำเขาบอกว่า ยังไงก็ไปทดสอบยาตัวนี้ดู
เออ
เพราะคนนั้นเขาเป็นคนรู้จักกับผมเขาเป็นโรคไอ้ เขาเป็นไอ้ที่ เขาไอ้นอนติดเตียงแล้ว
อืม
เขาก็ไปกินกินแค่เจ็ดวันเขาหาย
อะไรอะไร
ยายาชุดของจีนยาจีนนี่แหละ
<laughs> ยาจีน
ทีนี้เขาก็เลยมาหาผมผมบอกว่าไม่ไปหรอกเพราะว่ายังไงมันก็หมอก็บอกว่า มันไม่มีทางรักษาหาย
ก็คือหมอที่โรงพยาบาลบอกเราแบบนั้น
ครับ
เราก็เลยไม่เชื่อ
ครับเชื่อหมอเชื่อโรงพยาบาลเขาบอกว่าไม่ยังไงมันก็ไม่หาย
อ่า เออ
ทีนี้ก็มานอนรอวันตาย ข้าวก็กินไม่ได้ น้ำก็กินไม่ได้แล้ววันนี้ แต่ละวันก็บอกเมียบอกว่าอีกไม่นานก็ตายแล้ว
อืม
ทีนี้ผมก็อยู่มาอีกมี มีคนแนะนำว่ายังไงก็ไป ถ้าไม่มีตังค์ซื้อกินเดี๋ยวจะซื้อให้เขาบอกงี้ ก็ตัดสินใจไปซื้อมาไปกิน
อ๋อ
พอกินได้ไม่ถึงสามชั่วโมงมั้ง บอกเมียเอากลับไปตายที่บ้านไม่ไหวแล้ว
มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไง
ยามันขับไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่ใช่ ออกมาไม่ใช่เหี่ยแล้วเป็นเมียกเป็นเหนียวหมดทั้งตัวเลย
อ่า
แล้วทีนี้ก็เลย บอกบอกเมียว่าเออยังไงก็คงไม่ มึงไม่เหลือแล้วแหละ บอกพี่บอกน้องอยู่ที่ไหนก็โทรบอกหมดนั่นแหละ
ลุง ลุงกินไปแค่เป๊กเดียวเหรอ
ครับ
เออครั้งเดียวด้วยมันมีอาการนั้นเลย
กินครั้งเดียวด้วย
เออ
พอกินแล้วมัน ตอนนั้นยามันไอ เป็นไปขับอะไรออกไม่รู้เป็นเมือกทั้งตัว
อืม
แล้วก็เลยหลับไป ตื่นขึ้นประมาณตีสองเลยบอกว่า เลยบอกเมียว่ายังไม่ตายไว้ตีสองแล้ว คำแรกที่บอกเมียผมคือขอกินข้าว
โอ้โห
ครับ
จากโอ้ปรบมือเลยค่ะจากที่เราไม่อยากกินข้าวมา
จากผม ครับจากจากเดือนแล้วผมไม่กินข้าวผมกินแต่น้ำรอวันตาย
เออ ค่ะ ค่ะ
ผมนอนตีเตียงแล้วไม่ไปไหนแล้วนอนบอก คนไหนมาถามบอกว่าไปไหนตะพินไปไหนบอกว่านุ่นรอวันตาย
อืม
คำแรกขอเมียกินข้าวกินวันนั้นข้าวข้าวเย็นกินหมดครึ่งกล่อง
โอ้โห
กินข้าวกับน้ำปลาเฉยๆกินหมดครึ่งกล่อง
เออ พอกินได้อย่างนั้นแล้วเมียดีใจหรือเสียใจ
เขาบอกแล้วเขาบอกเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
อ๋อนี่รู้มุกนะเนี่ย
เขาบอกว่าไงคนจะตายก็กินสั่งกินลาเขาบอกอย่างนี้
เออ อ๋อคิดไปอย่างนั้นอีก
ครับ
นะคะ
คำคำแรกผมได้ยินอย่างนั้นตายก็ตายขอให้ได้กินไปก่อนเขาบอกงี้
เออ เออ
หลังจากนั้นผมกินยามาเรื่อยๆกินพอกินได้เจ็ดวันมือผมกระดิกได้
กินอะไรมั่งกินอะไรมั่งลุง
ผมเริ่มแรกผมก็กินพีโทก่อน
อ่าพีโทล้างลำไส้ก่อน
พีโทเบียมนาย
เบียมนาย
แล้วก็ปลายินฉุยกินไปหอ
อ่าปลาซินสุยยาจีนเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ซินแป๊ะหอ
ครับผม
นะคะกินเท่าไหร่นะกินมานานเท่าไหร่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเจ็ดวันเหรอ
ผมกินเจ็ดวันรู้มันมือผมตีงได้เลยกระดิกได้เลย
โหและและอารมณ์ตอนนั้นเป็นไงหลังจากที่เราเป็นสองปี
หลังหลังจากที่ผมกระดิกได้ผมบอกว่าวันนี้คงไม่ตายแล้วหรอกผมบอกงี้
อ๋อ
หลังจากผมก็กินมากินไปจนกินเรื่อยๆจน เพราะว่าแต่ก่อนผมผิวผมจะแตกเป็นขุยเหมือนกับไอ้ เราเราลงอย่างนี้
สะเก็ดอะเนาะ
เอออย่างนี้มันมันจะปลิวออก
เป็นขุยๆผิวมันแห้งใช่ไหม
ครับผิวแห้งไปหมด
อ่า
คนมาจับมือนี่ก็เหมือนเหมือนกับปลาช็อกเกอร์
เออเออ
หนังผมเป็นปลาช็อกเกอร์เลย
เออ
แต่ก่อนผมจะเดินนี่มันเดินอะไรมันก็เดินไม่ได้เพราะว่ามันตึงไปหมดทั้งตัว
ค่ะ
พอหลังจากกินตัวนี้ไป ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็อยากจะแนะนำคนที่เป็นอีกเหมือนกัน
เออ
มีคนหนึ่งก็บอกว่ากินไงมันก็ไม่หายไปตัวนี้ ไปอยู่ที่เดียวกับผมไปฉีดยาตัวเดียวกันกับผม
ค่ะ
เขาก็ไม่เชื่อผมผมก็บังคับให้กินถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อผมซื้อให้กินฟรี
อืม
ผมว่าถ้าไม่หายต้องเอาตังค์คืน
เอ๊ะใช้คำ
เขาก็บอกว่า
นี่ลุงใช้คำเดียวกับคนที่มาบอกลุงเลยนะ
ครับ
เออ
ทีนี้พอพอเขากินไปได้หมดชุดหนึ่ง
ค่ะ
เขาโทรศัพท์หาผมบอกว่าเอามาให้อีกด้วยเพราะว่ามันดีแล้ว
โอ้โห โอ้โหยอมรับปรบมือ
เขากินสองชุดเขาหาย
สุดยอด
เขากินหมดสองชุดใหญ่นี้เขาหายเลยเดี๋ยวนี้เขายังเดี๋ยวนี้เขาก็ปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวเขาทำงานที่อยู่กรุงเทพเป็นหมอเอาไปบอกบอกพ่อเขาบอกว่าพ่อมันไม่หายหรอก
อืม
โรคนี้มันไม่มียารักษาแล้ว
เออ
แกก็กลับไปบ้านผมก็คนรู้จักกันก็บังคับเขากิน
อืมแล้วก็หายเลย
เออเขาก็หายเดี๋ยวนี้เขาถามเขาถามว่ายาอะไรยาพ่อใหญ่พิมพ์เขาว่า
พ่อจะอ๋อพ่อใหญ่พิมพ์อ๋อโอเคนะคะแล้วตอนนี้เรากลับมาที่แบบว่าดูลุงพิมพ์แบบว่าทุกอย่างคือตอนนี้เราปกติ
ปกติแล้วครับผมว่าผมไปไหนมาไหนได้
โอ้
ผมไปขับรถก็ได้ผมไปช่วยลูกทำงานก็ได้แล้ว
อืม
แต่ก่อนมือผมยังจะตีไม่ได้นิ้วมือผมแตกหมด
ค่ะค่ะ
ยังเป็นมันยังเป็นจุดเป็นจุดอีกเหมือนเดิม
ค่ะตอนนี้ก็ยังยังกินอยู่ไหม
กินครับกิน
อืมนะคะหายแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้หยุดกินเลยเนาะนะคะลุงก็หมายถึงว่าเราก็ต้องดูแลมันไปเรื่อยๆนะคะโอ้
ครับผม กินแต่มันก็ไม่กินเหมือนเดิมแต่แต่ก่อนผมจะกิน กินแบบ เช้ากลางวันเย็น
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ อาทิตย์หนึ่งกินสองทีก็มี
อ่าใช่ก็เหมือนกับเราเขาเรียกว่า maintain เนาะนะคะคือรักษาไว้นะคะก็คือให้สุขภาพแข็งแรงนี้ไปแต่ไม่ได้หมายถึงว่าหยุดกินเลย
ครับ ไม่หยุดครับไม่หยุด
อย่าเพราะจริงๆร่างกายคนเรามันเสื่อมอยู่แล้วเนาะทุกวันนะคะนี่ลุงก็ทำถูกแล้วนะคะ
ครับผม ของผมไม่ใช่ว่าโรคตัวเดียวผมเป็นห้าโรค
อ่า นะ
ผมไตวายระยะสุดท้ายด้วยระยะที่ห้า
อืม
หมอบอกผมมาโรงพยาบาลหมอบอกว่าลุงถ้าลุงไม่ฟอกลุงอยู่อีกเจ็ดวันลุงตาย
อืม
ผมผมก็นอนคิดนั่งคิดบอกว่าจะฟอกหรือไม่ฟอก จะให้เอ่ยโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวก็จะมีมาฟ้องผมอีก
เออ
ทีนี้ผมเลยบอกว่า คุณหมอถ้าผมฟอกผมจะหายไหม หายมันคนหายก็มีคนไม่หายก็มี
เอออันนี้เป็นเรื่องเรื่องปกติที่หมอต้องพูดแบบนี้เออ
ผมนอนรอ ครับผม นอนรอฟอกสามเตียงที่สามผมไปเตียงที่สามเขาฟอกก่อนสองตายสอง คืนที่สามถึงคิวผม ห้องห้องไตเทียมเขาบอกว่าลุงเซ็นหนังสือ ผมไม่เซ็น
เออ
เถียงกันหมออย่างนั้นแหละเถียงไปเถียงมาหมอบอกว่าถ้าลุงไม่ฟอกลุงก็ตาย ถ้าผมฟอกผมเห็นเขาตายแล้วนี่ หมอ ทีนี้ผมเลย ไม่เซ็นหนังสือเขาบอกว่าอย่างนั้นผมขอกลับบ้านได้ไม่เป็นไรลุง คุณหมอครับ ผมขอใบรับรองแพทย์ด้วยเพราะผมจะไปเคลมประกัน
เออ
ได้ผมไม่เป็นไรพยาบาลหน้าห้องก็ทำให้ คุณรู้ไหมว่าเขาให้ทำผม ออกใบตายให้ผมไปเลยครับ
อ้าวเหรอ
ครับ ออกใบตายพอลูกสาวผมดูว่าพ่อนายพิมพาหมดิษมรณะมรณะยังไงคุณนั่งอยู่บนรถนี่บอกผม อันนี้ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะครับ เป็นเรื่องจริงเลยครับ
เขากำหนดชะตากรรมให้ลุงแล้วเออนะแต่ลุงก็สามารถดูแลตัวเองให้กลับมาปกติได้
ครับ ครับทีนี้ผมก็เลยกินยาจีนนี่แหละ
เออ จ้า
กินมาเขาบอกว่าลุงถ้าลุงยังไม่ตายอีกสิบห้าวันมาเจอกับผมนะ
เออ
สิบห้าวันผมมาโรงพยาบาลหมอบอกว่า นัดอีกหนึ่งเดือน กินไปอีกหนึ่งครบหนึ่งเดือนมาอีก นัดสองเดือน
เออ
พอผมกินครบสองเดือนผมมาอีก ลุงตอนนี้ลุงสามเดือนมาทีหนึ่ง แล้วผมถามว่าอาการไตผมเป็นไงครับคุณหมอ อยู่ระยะที่สี่
เออ
จากระยะที่ห้ากินยากินมาขึ้นมาอยู่ระดับที่สี่
ลงมา อ่า
หมอบอกว่าถ้าอยู่นี้ก็อยู่ได้อีกนานเขาบอกอย่างนี้
เออ
เพราะยาจีนนี่แหละครับ ถ้าใครเป็นไม่เชื่อก็ลองทดสอบดูครับ
เอ้
เพราะผมนี่เคย
ย
ว่า ญาติพี่น้องเอาเงินมาให้ผมอ่ะ ผมนอนรอลูกญาติพี่น้องมาบอกว่าเอาไปซื้อที่ซื้อทางคนละให้ผมคนละห้าร้อยร้อยผมบอก อย่ามาให้ผมเลยเอาไปให้พระ
อืม
ให้ผมไปผมก็ทำอะไรไม่ได้คนจะตายแล้วผมบอกอย่างนี้เลย
เออ
บอกเขาใส่ซองถวายพระเวลาผมตายผมบอกอย่างนี้เลย
เออเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้พยายามลูกยามหลานบอกว่าปู่คงไม่ตายแล้วล่ะ
เออสุขภาพดีจริงๆนะคะเห็นเห็นผิวหน้าแบบว่าใกล้ๆนี่เรารู้สึกโอ้โหผิวสีชมพูเลยนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเราดูรู้นะว่าภายในของเขาเนี่ยแสดงว่าดีขึ้นนะคะอ่ะลุงสุดท้ายแล้วค่ะนะคะด้วยเรามีเวลาที่ที่จำกัดเนาะ
ครับผม
อยากให้ลุงพิมพ์ฝากถึงทุกคนให้มาดูแลสุขภาพหน่อย
ครับ คนที่ยังไม่เป็นก็ไปกินไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันเป็นแล้วมันยากจริงๆเหมือนผมเป็นนี่ ยังไงมันก็ทรมานเกินเป็นโรคไม่มีหรอกครับ ถ้าเป็นไต อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาฟอกหลายครับ กินยากินไปก่อนครับ ยังไงก็กินไปอย่าไปเชื่อเขา ตัวผมเองเนี่ยครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเจ็ดวันตายเนี่ยผมได้สามปีแล้วครับ แต่ผมกินยานี่มาผมยังไม่ตายเลย
โอเคค่ะนะคะก็หันกลับมาดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณค่ะคุณลุงพิมพาค่ะโอ้โหนะคะ